ครับวันนี้เราก็มานะครับผมมาทำเวิร์กช็อปกันสำหรับการเตรียมตัวถึงกระบวนการการทำเกษตรแบบอินทรีย์แบบไม่ใช้สารเคมีกัน ครับวันนี้เราก็มานะครับผมมาทำเวิร์กช็อปกันสำหรับการเตรียมตัวถึงกระบวนการการทำเกษตรแบบอินทรีย์แบบไม่ใช้สารเคมีกัน นะครับ
ถ้าล้มจะได้กดให้แน่นกว่าเดิม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยเหนื่อยตอน ใช้จอบ
ไอทำปุ๋ยแห้ง
อืม
โอ้คอก้าก็ต้องใช้สมาธิ
นี่คือสนับเข่าอันแรกในชีวิต ข้างหนึ่งอยู่บ้านข้างหนึ่งอยู่คอนโด นี่คือสมบัติ ของครอบครัวเลย แม่บอกว่าครอบครัวเรามีให้แค่นี้ ข้างหนึ่งอยู่บ้านของแม่ ข้างหนึ่งของพ่อ ภูมิใจจริงๆค่ะ รู้สึกว่าสมบัติมันมีค่ามาก เห็นแล้วอยากจะร้องไห้
สมบัติของลูก
เบิงเบิงอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า มื้อนี้ส้มผู้สิมาว่าสิมาเอิ้นว่านี่คืออิหยังเกาะแม่
มักแงว
มักแงวบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าอิหยังแต่บ้านอีแม่เพิ่นเอิ้นว่าบักแงว
แมงแคง
แมงแคงตัวบักใหญ่เลยจ้า
เอามาป่นกิน
กินหยังก็บ่ฮู้ อันนี้ดอกอิหยังเกาะ
ผักกระเจียว
ผักกระเจียวอันนี้คือผักกระเจียวภาษาบ้านแม่เด้
กระเจียว
ผักกระเจียวดอกกระเจียวอันนี้ดอกกระเจียวลูกแล้วอันนี้นะไข่มดแด
กระเจียวลวกแล้วกระเจียวขาว
ง
ไข่มดแดง นี่แมงแข้งน้อย
แมงแข้งน้อยสีสันสดใส
มีอะไรสีมะม่วงน้อย
อันนี้มะม่วงน้อย
มักฟักหอม
นี่ฟักหอม มะม่วงไง
แกงใส่ หมูใหญ่ ผักสารพัดผัก
ผักสารพัดผักอันนั้นคุณนายใหญ่
เป็นคุณใหญ่ไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคนะ สวัสดีครับ